มาค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำต้มผู้กองบอกเลยว่าแซ่บจัดจ้าน อร่อยแล้วก็ทำง่ายด้วยนะ ซดน้ำคล่องคอสุดๆ จะเป็นกับข้าวก็ดีกับแกล้มก็ได้ ไม่รอช้ามาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะนำผักกาดดองไปล้างน้ำสะอาดก่อนนะ แต่ถ้าใครเป็นผักกาดกระป๋องก็ไม่ต้องล้างนะ จากนั้นเราก็จะตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมๆ แล้วจากนั้นเราจะใส่หมูสับวันนี้เราจะใช้หมูสับสามร้อยกรัมนะ ผัดให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไป แล้วเราก็จะใส่คนอร์ก้อนลงไปหนึ่งก้อนนะ วันนี้ใช้เป็นรสหมู จากนั้นเราก็จะคอยช้อนฟองจนน้ำใสเลยนะ แล้วเราก็จะใส่ผักกาดดองที่เราซอยไว้ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกทุบ ตัวนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำมะนาวแบบคั้นสด แล้วก็เพิ่มความแซ่บจัดจ้านด้วยพริกป่นนะ ใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่นะ จากนั้นเราจะรอน้ำให้เดือดขึ้นมาอีกทีนึงนะ แล้วก็โรยปิดท้ายด้วยหอมผักชี แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้ยกให้ขึ้นหิ้งเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรด ที่บอกได้เลยว่าทำง่ายแต่อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยทำทานลองทำตามดูนะ